อ่ะสุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง Channel ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง Channel เด้อพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยครับ เขยใหม่แห่งสารคามครับ วาปี เขยใหม่เขยใหม่พี่น้อง เจอกันฤดูกาลปีหน้าครับ อ่า มาพ้อของดี มาพ้อของดีไปครับพี่น้องก็เลย ตัดสินใจเอาครับพี่น้อง อ่า มาพ้อของดีไป ก็เลย ตัดสินใจ เรียบร้อยครับ มัดจำเรียบร้อย รอ ตั้งแต่มือครับล้อมือล้อมือ ล้อมือมาเอา ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่งชนะเลยเด้อพี่น้องเขาก็สิไปเป็นเขยสารคามมาเนี่ย ก็สิกลับมาหากินทางผีคือเก่าละ กลับมาหากินทางผีคือเก่าครับ ก็สิมีแก่อยู่นิดหน่อยครับอ่ารถเก็บงานนิดหน่อย นั่นละเปลี่ยนรถครับตามสภาพครับล่างไม่ได้ล่างครับธรรมดาครับ เจอกันครับเจอกัน สารคามซิตี้ อ่ะ ของแท้ครับ <laughs> กะเดี๋ยวไปบ้านเขาจะก็ไปรีวิวบ้านก็ได้เออเขาก็ตามนี้ประมาณนี้ครับ ตามท้องเรื่องครับ พอได้ไปหาขาปลาทูคือเอาละ <laughs> จัดไปครับจัดไปหวานเจี๊ยบพี่น้อง คลิปนี้มันมีอย่างไรครับเดี๋ยวให้มึงพ้อข่าวๆก่อนเนาะ เออให้มึงข่าวๆก่อน มึงรูปลักษณ์มึงหน้าตาอุ้มตันแปดปากสามเมตรครับอืม ปากสามเมตร อุ้มตันแปด รถไทยสิงห์ครับไทยสิงห์ยนต์ สวยกะ นี่ครับเจอกันแท้พี่น้อง ออกไปว้าวุ่นแน่ หวานเจี๊ยบครับ ไม่มีอย่างไรนะพี่น้องเจอกันครับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ ชวนชัยรถไถซิ่ง Channel ในเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ